ร่างกายไม่ไหวแต่ใจมันไปมันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะคะทุกค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะทุกคน Bowiestone นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องแบบขอสารภาพนิดนึงว่าจริงๆแล้วอ่ะเราตัดอัดไว้นานแล้ว แต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าไฟล์ภาพมันเสียทุกคน มันแตกแบบใช้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องอ่านใหม่ยังไงเราก็ต้องแบบขอโทษทุกคนจริงๆที่ทำให้รอนะคะ อย่างที่บอกคลิปที่แล้วก็คือเราติดไว้หนึ่งเรื่องก็คือตารางการออกกำลังกายของเรานั่นเอง ซึ่งเราได้รวบรวมมาแล้วประมาณ 5 วัน เอ้ย ใน 1 อาทิตย์ อุ๊ย งง ใน 1 อาทิตย์อะเราออกอะไรบ้าง เราทำอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ทุกคน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ก่อนอื่นเนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนอะทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าตารางการออกกำลังกายที่เราทำมาหรือว่าที่เราสร้างมาเนี่ยก็คือทุกคนอะสามารถปรับหรือว่าสลับกันได้เลย ไม่ใช่ว่า fix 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 แบบนั้นนะ 100% คือประมาณสักแบบ 70-80% ก็ได้ เอาให้มันแบบ balance ในการใช้ชีวิตของเรา ในชีวิตประจำวันได้เลยทุกคน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามันก็คือแบบคนธรรมดาที่ยังต้องแบบไปทานข้าวเย็นกับครอบครัวไปดินเนอร์กับแฟนไปปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรเงี้ย มันก็ยังต้องใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่อะ อยากให้ทุกคนแบบว่าปรับให้มันเข้ากับการใช้ชีวิตของเราเลย ลองปรับเอาที่มันพอดีกับตัวเราให้มันมากที่สุดนะคะ การออกกำลังกายของเราเนี่ย บางทีมันจะมีหนักบ้างเบาบ้าง แต่ถ้าสมมติว่าอันไหนที่มันรู้สึกว่าหนักไปสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้เริ่มต้นที่จะแบบมาจริงจังในการออกกำลังกาย ก็คือสามารถหาคลิปที่มันคล้ายๆกันได้ แล้วก็ไปออกตามที่แบบร่างกายเรามันไหวแค่ไหน อะไรประมาณนั้น พอร่างกายมันแข็งแรงแล้วก็ค่อยแบบพัฒนาขึ้นมาก็ได้ อย่างที่บอกคลิปที่แล้วว่า จริงๆแล้วเราไม่ได้มาสอนหรือว่าเราไม่ได้แบบมาเขาเรียกว่าอะไรนะยัดเยียดหรืออะไร แต่เราแค่แบบมาแชร์ว่าสิ่งที่เราทำเราทำแบบนี้นั่นเอง มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ตารางการออกกำลังกายของเราเนี่ย อย่างที่ทุกคนหลายคนอาจจะทราบแล้วว่าเราออกกำลังกายที่บ้าน เน้นออกกำลังกายที่บ้าน อุปกรณ์ไม่เยอะ มีแค่แบบดัมเบล1คู่ แล้วก็เสื่อโยคะค่ะ แล้วก็ชุดรองเท้าอะไรเงี้ย อย่างที่บอกคลิปที่แล้วว่าแบบให้เราเปลี่ยนชุดก่อนนั่นแหละคือมันเพื่อจะได้สร้างแบบแรงผลักดันให้เราแม่งลุกมาออกกำลังกายนั่นเองนะคะทุกคน มีใครเอาทริคเนี้ยไปทำแล้วแบบมันได้ผลยังไงบ้าง ว่าสำหรับเรามันได้ผลที่ดีเลยแหละ มาเริ่มกันที่วันจันทร์เลยดีกว่าค่ะทุกคน วันจันทร์เนี่ยเราจะไม่ออกกำลังกาย นั่นเองเหมือนเป็นวัน cheat day ของเราแบบปล่อยฟรีสไตล์เลย แต่เราจะมาบอกทำไมเราถึงแบบไม่ออกกำลังกายวันจันทร์นะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเราไปวันอังคารเลยดีกว่าปะ วันอังคารนะคะวันอังคารเนี่ยเราจะออก weight training หรือ body weight ส่วนใหญ่เราจะออกแบบสลับสลับกันไปนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะออกแบบจัดเต็มมากๆ ก็คือประมาณ 45 นาทีถึง 60 นาทีก็คือแบบเป็นชั่วโมงเลยทุกคน ส่วนใหญ่ที่เราออกนะ เราจะเน้นออกแบบ full body เพราะเรารู้สึกว่าร่างกายของเรามันมีความสำคัญทุกส่วน เราอยากให้ตัวเราอ่ะมันแข็งแรงทุกส่วน ใครอยากออกแบบ full body อ่ะสามารถพิมพ์ไปว่าแบบ weight training full body หรือว่า full body weight training เดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้แล้วกันเนาะเราก็พูดไม่ถูก ถ้าใครเป็นมือใหม่เราแนะนำให้ออกประมาณสักแบบ 15-20 นาที เอาตามเท่าที่แบบว่ากำลังเราอ่ะมันไหว ซึ่งอันเนี้ยทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าปริมาณกำลังเรามันไหวแค่ไหน วันพุธค่ะทุกคนวันพุธเราจะออกกำลังกายแบบ cardio หรือ cardio HIIT ซึ่งเราออกประมาณแบบ 20-30 นาทีเลย ใครเป็นมือใหม่ก็คือออก cardio ปกติได้เลยนะคะทุกคน แค่นี้มันก็แบบเผาผลาญมากๆแล้ว วันพฤหัสค่ะทุกคน วันพฤหัสอ่ะเราก็จะออกกำลังกายแบบ cardio หรือ cardio HIIT เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราจะค่อนข้างออกที่แบบขึ้นเข้มข้นขึ้นมาหน่อย ออกนานขึ้นมาหน่อยก็คือประมาณ 30-40 นาทีขึ้นไป อันนี้เราขอเตือนเลยนะว่ามือใหม่อ่ะทุกคนอย่าหาทำเด็ดขาด ขนาดเราอ่ะเราแทบแบบจะตุยตรงนั้นเลยอ่ะทุกคนมันเหนื่อยแบบ เหนื่อยจริงๆ แทบจะไม่มีอากาศหายใจแล้วอ่ะ เออ มันเหนื่อยมากๆ ถ้ามือใหม่ก็คือแบบออกแบบธรรมดาไปก่อน ถ้าแบบร่างกายมันแข็งแรงขึ้นมาก็ค่อยมาแบบพัฒนาไปด้วยกัน สาเหตุที่เราออกคลิปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคลิปเดิมอะที่เราออกมาอยู่แล้วอะเรารู้สึกว่าเราอะออกแล้วมันชิลอะทุกคนมันไม่เหนื่อยเท่าเดิมอะเราก็เลยต้องหาอะไรที่แบบให้ร่างกายเรามันพัฒนาขึ้นมาอีก ใครที่ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วอะทุกคนลองมาออกคลิปนะ พูดเลยว่าแบบเหนื่อยอะเหนื่อยมากแล้วแต่มันสะใจมาก
สะใจมาก
แล้วมันก็แบบเป็นการท้าทายตัวเองอยู่ตลอดทั้งคลิป <laughs> คิดดู HIIT อันนี้คืออยากให้ทุกคนลอง นั้นมาต่อกันที่วันศุกร์สุดสัปดาห์เลยนะคะ วันศุกร์เนี่ยมันเป็นวันที่แบบเราหยุดทุกคนเนื่องจากว่าแบบเราอะออกมาทั้งวันพุธพฤหัสอะแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบมันไม่มีแรงแล้วอะเออเราก็เลยหยุดหรือว่าถ้าแบบเราอยากออกเนี้ยเราก็จะออกแบบเบาๆทีเรารู้สึกว่าวันพฤหัสเราออกไม่ไหวอะเราก็มาออกวันศุกร์แทนเฮ้ยวันเนี้ยเราออกไหวไหมถ้ามันไม่ไหวอะคือเราพักก่อนแล้วก็ไปออกอีกวันนึงเพื่อให้ร่างกายเรามันได้ฟื้นฟู สมมติว่าเราหักโหมจนเกินไปมันนอกจากมันไม่ได้ผลดีแล้วอะมันจะมีผลเสียกลับมาอีก แล้วก็มาต่อกันที่วันเสาร์กับวันอาทิตย์เราขออนุญาตรวมกันเลยดีกว่า เพราะว่าเราออกคล้ายๆกัน ตอนเช้าเราไม่ขี้เกียจจนเกินไปนะ เราจะออกแบบ weight training หรือ bodyweight แบบเบาๆก่อนที่ห้องก่อนประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีก่อนทานข้าวนะคะทุกคน อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าการออกกำลังกายก่อนทานข้าวอ่ะคือมันจะเผาผลาญ พลังงานเก่าเผาผลาญไขมันเก่าที่เราทานไปแล้วอะมาใช้ก่อนหลายคนน่าจะรู้แล้วตอนเย็นเราจะไปออกสวนสาธารณะกันค่ะทุกคนอันนี้คือเราได้เจอแบบผู้คนบ้างเจอแบบอากาศนอกบ้านบ้างอันดับแรกเลยก็คือเราจะไป weight training เราจะใช้น้ำหนักที่แบบมันหนักขึ้นมากว่าปกติที่เราใช้ weight ประมาณสัก 15-20 นาทีพูดเลยว่าแบบเหนื่อยอะเสร็จแล้วเราก็ไปเดินชันประมาณ 30-40 นาทีการเดินชันอะมันทำให้เรามีซิกแพคได้ด้วยนะคะทุกคนเวลาเราเดินอะเราจะเกร็งหน้าท้องแล้วเราก็จะเดินเรื่อยๆคือมันจะไม่เหนื่อยมากทุกคนแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าเราจะเกร็งหน้าท้องตลอดเวลาทุกคนอะลองไปทำดูนะถ้าแบบใครได้ผลยังไงกลับมาบอกเราบ้างว่าแบบเฮ้ยทำแล้วมัน work ไหมหรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ work วะบอกกันบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆและอย่างที่บอกว่าเสาร์อาทิตย์อะส่วนใหญ่เราจะชอบไปออกกำลังกายที่สวนใช่ปะตอนนี้มันก็ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าแล้วทุกคนเราคงไม่ได้กินข้าวเย็นไปแน่ๆเราจะบอกว่าเวลารีบๆอย่างเงี้ยเราอะชอบกินตัวนี้ นี่เราจะชงไว้ คนมันเป็นโปรตีนเป็นสารอาหารจากพืชธรรมชาติ 100% เลยทุกคนได้โปรตีนแบบเน้นๆเลยอะรสชาติมันอะค่อนข้างที่จะแบบตอนแรกที่เรากินอะค่อนข้างที่จะกินยากมากๆเลยทุกคนถ้าสมมติว่าใครอยากลองนะเราแนะนำให้ใส่น้ำผึ้งหรือว่าน้ำมันมะพร้าวอะผสมเข้าไปให้มันมีรสชาติหวานนิดนึงมันจะได้กินง่ายๆแต่ว่าตอนนี้เรากินไปกินมาคือแบบมันชินไปแล้วอะซึ่งอันเนี้ยทุกคนมันเป็นของแบรนด์ KK นี่ มันเป็นของแบรนด์ KK นะคะทุกคนแบรนด์เนี้ยวัตถุดิบของเขาอะมันเป็นออร์แกนิก 100% มันเป็นออร์แกนิกจริงๆอะทุกคนวัดได้จากรสชาติแน่นอนอันเนี้ยอยากให้ทุกคนต้องลองแล้วก็เราอะเข้าไปเห็นใน IG อย่างที่บอกว่าใน IG เราจะติดตามคนที่ออกกำลังกายใช่ปะเราเห็นเขาอะทานของแบรนด์เนี้ยเราก็เลยอยากลองบ้างอันเนี้ยทุกคนมันมีโปรตีนสูงมากโปรตีนประมาณ 80% ต่อเสิร์ฟเลยนะคะทุกคนซึ่งเอาจริงๆถือว่าสูงมากๆเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าที่สำคัญเลยนะอีตัวเนี้ยมันมีแคลอรี่ต่ำมีใยอาหารสูงเหมาะกับวันเร่งรีบแบบเนี้ยเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยของเราอ่ะจริงๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครกำลังที่จะไปออกกำลังกายหนักๆอ่ะทุกคนอย่าลืมหาอะไรรองท้องก่อนนะคะไม่งั้นอ่ะมันจะหน้ามืดแล้วก็เป็นลมซึ่งอันเนี้ยเราก็เคยเจอกับตัวมาแล้วเหมือนกันลองไปหาดูนะแบรนด์เนี้ยเขาว่ามีหลายสูตรเลยทุกคนเอาตามที่แบบเราชอบสูตรไหนที่เราชอบได้เลยโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปออกกำลังกายต่อละบ๊ายบาย เนี่ยมันคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องหยุดวันจันทร์เราก็เลยมีเหมือนกับว่าให้ร่างกายเรามันได้พักผ่อนบ้างร่างกายไม่ไหวแต่ใจมันไปมันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะคะทุกคนทุกอย่างมันต้องแบบ balance มันต้องแบบพอดีพอดี อย่างที่บอกนะคะทุกคนอันนี้มันคือตารางการออกกำลังกายของเราซึ่งอันนี้ทุกคนสามารถดูเป็นไกด์หรือว่าปรับใช้กับการใช้ชีวิตของตัวเองได้เลยหรือใครจะเข้ามาแบบมาฟังเฉยๆก็ได้เลยทุกคนเอาที่แบบเราสะดวกใจความสำคัญของการออกกำลังกายมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราออกหนักในแต่ละวันขนาดไหนแต่มันอยู่ที่ว่าเราทำยังไงให้มันสม่ำเสมอทุกคนการทำให้มันสม่ำเสมอการออกกำลังกายหรือการกินหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้มันสม่ำเสมอมันยากกว่าการที่เราออกกำลังกายหนักๆในแต่ละวันอีกอันนี้ทุกคนว่าจริงไหมไม่ว่าจะแบบวันนี้เราจะออกกำลังกายหนักขนาดไหนแต่ถ้าพรุ่งนี้เราไม่ทำมันต่อเนื่องซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดีทุกคนสู้เราทำเก็บนิดเก็บน้อยทำไปเรื่อยๆทำแบบสม่ำเสมอสุขภาพดีกับหุ่นดีๆมันจะหนีไปไหน หลายคนถามเรามาว่ากี่เดือนถึงจะเห็นผลนะคะทุกคนเราอยากจะบอกว่ากว่ามันจะเห็นผลก็ประมาณเดือนที่4เดือนที่5เดือนที่6ขึ้นไปอันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะเพราะว่ากว่ามันจะเห็นผลมันไม่ได้เห็นหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้เลยนะมันจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าถามว่าเราท้อไหมพูดเลยว่าเราก็มีท้อนะทุกบางทีเราออกกำลังกายจนแบบมันเหนื่อยมันเหนื่อยจนเราไม่อยากทำเราบางทีเราอยากจะกดหยุดคือเราก็อยากมี moment แบบนั้นเลยมันมีอีกเสียงนึงมันบอกว่าเฮ้ยไอโบมึงยอมได้ไงวะมึงทำขนาดนี้แล้วอะมึงจะไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบอย่างนั้นแบบเราก็ฝืนฝืนฝืนทำจนมันแบบออกกำลังกายเสร็จอะเวลาเราออกกำลังกายเสร็จอะเราจะทำอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็เป็นทุกคลิปทุกครั้งที่เราทำเสร็จด้วยคนที่มันให้กำลังใจเราจริงๆอ่ะมันก็คือเราอีกคนนึงอ่ะ อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองนะคะอันนี้คือแบบสำคัญมากๆเลยทุกคนกว่ามันจะทำได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนกว่าแบบเราจะฝืนตัวเองได้คือมันก็ยากพอสมควรอ่ะ อย่างที่บอกมาตลอดว่าสำหรับคนที่แบบมือใหม่อ่ะคือเราอยากให้ค่อยๆพัฒนาค่อยๆแบบค่อยๆออกไปไม่จำเป็นต้องแบบออกหนักหักโหมอะไรขนาดนั้นทุกคนออกตามเท่าที่แบบกำลังเราไหวสะสมมันไปเรื่อยๆทำมันแบบสม่ำเสมอแค่นี้ก่อนก็ได้เราอยากให้ทุกคนอ่ะสังเกตตัวเองว่าถ้าสมมติว่าเราออกแบบเดิมๆแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยเท่าเดิมแล้วหรือว่ามันแบบออกแบบชิลๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแสดงว่าร่างกายของเราอ่ะมันเหมือนมีการพัฒนาขึ้นมาอีก step นึงแล้วลองออกกำลังกายให้มันแบบเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงทุกคนเพื่อให้ร่างกายมันได้แบบมีการพัฒนาขึ้นตาม step ลองไปสังเกตตัวเองดูนะคะ ตารางการออกกำลังกายของเราก็คือเราสรุปมาให้แล้ว แล้วก็อยากจะบอกว่าแบบต้องขอโทษหลายๆคนที่แบบบางคนที่ถามมาแล้วเราไม่ได้ตอบ เนื่องจากว่าบางทีเราไม่มีความรู้ที่มันแบบลึกขนาดนั้น เราก็ไม่สามารถตอบให้ได้ อีกนิดนึงทุกคนคือตอนนี้เรามีแฟนเพจแล้วเป็นแฟนเพจ Facebook ก็คือเป็นแบบ Bowiestone จะเป็นการสรุปว่าใน1วันเรากินอะไรบ้างหรือว่าแบบมาแชร์ความรู้กันว่าแบบออกกำลังกายแบบนี้มัน work นะเรามาแลกเปลี่ยนให้ความรู้กันนะคะทุกคนท้ายคลิปแล้วอ่ะให้กำลังใจทุกคนว่าทำไปจนกว่ามันจะสำเร็จอ่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องแบบ ขอตัวลาไปแล้วเพราะว่าเรามีนัดกับเพื่อนนั่นเองนะคะทุกคน อันเนี้ยคือเป็นหุ่นปัจจุบันของเรา ซึ่งตอนเนี้ยเราจะต้องใช้ตะขอทำอย่างเงี้ยแล้วดูดิ อันเนี้ยคือเป็นกางเกงตัวเก่าของเราที่เราใช้นะคะ มันคือแบบ 2XL อ่ะ เนี่ย แต่ตอนเนี้ยเราอะใส่มันไม่ได้แล้วนะ